สิ่งนี้เป็นข้อมูลจริงที่บิดเบือนให้เกิดความเข้าใจผิด และสิ่งนี้มักใช้โจมตีเพื่อหวังผลทางการเมืองและความมั่นคงของประเทศ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ half-truth หรือความจริงครึ่งเดียว ข้อมูลข่าวสารที่มีความจริง แต่เป็นความจริงเพียงบางส่วนจากความจริงทั้งหมด พลอากาศตรีอมรชมเชย เลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ อธิบายถึง half-truth ไว้ดังนี้
Half-truth เนี่ยก่อนก่อนที่จะเข้าใจ half-truth ได้ก็ต้องเข้าใจว่า truth เนี่ยมันก็เหมือนกับข้อเท็จจริงหรือ fact ใช่ไหมฮะแต่ half-truth ก็คือจริงครึ่งเดียว ก็สื่อถึงข้อมูลข่าวสารที่เรารับเป็นประจำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่าจริงหรือเท็จ เพราะบ่อยครั้งเลยเราจะพบว่าอันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ หรืออันนี้จริงบ้างบางส่วน หรืออันนี้จริงหมดแต่ว่ารับรู้มาเพื่อจะสร้างปัญหาให้ใครบางคนไหม มันเลยเป็นความยากของยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร เพราะว่าโลกมันไม่ได้เป็นขาวกับดำที่เราจะเช็คได้ว่านี่ fake news แต่ในยุคนี้บางทีมันอาจจะมีการปนกัน มีเอาเรื่องจริงผสมกับสิ่งที่เขาบิดเบือนในเรื่องของบริบทในการนำเสนอ
จุดประสงค์ที่ทำให้เกิด half-truth มีหลายรูปแบบเช่นกัน
นี่คือ half-truth คือบอกความจริงไม่หมด หรือบอกความจริงแค่ประมาณนึง เพื่อวัตถุประสงค์และเป้าหมายให้คนเข้าใจผิด หรือสื่อความหมายให้ไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเขา หรือเป็นไปเพื่อให้คนสนใจข่าวนี้มากขึ้น หรือเป็นไปเพื่อให้คนอยากแชร์สิ่งเหล่านี้มากขึ้น หรืออาจจะเป็นไปเพื่อทำให้เกิดความเสียหายใครบางคน เพราะโลกนี้เป็นโลกของยุคโซเชียลมีเดีย สื่อหลักสื่อรองไปหลายๆครั้งเนี่ยในการพยายามสร้างข่าวให้น่าสนใจเนี่ยบางครั้งก็ทำแบบนี้ ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับที่ตอนนี้เขากำลังจัดการแข่งขันระดับภูมิภาคเนี่ยเขาก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์หนึ่งนะที่จะมีการให้คนช่วยกันมาบริจาค มาช่วยกันบริจาคเพื่อเอาเงินนี้ครับมาเป็นขวัญกำลังใจให้นักกีฬา แต่ว่าหนังสือพิมพ์หลายแหล่งในประเทศไทย ก็ไปเอาเว็บไซต์นี้เข้ามา แล้วก็มาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีตังค์จัดการแข่งขันกีฬานี้ เลยจำเป็นว่าต้องเปิดเว็บไซต์เนี่ยเพื่อหาเงินบริจาคและถึงจัดแข่งขันได้ สิ่งที่เป็น fact คือมีเว็บไซต์รับเงินบริจาค แต่มานำเสนอแบบ half truth คือไม่ยอมบอกให้ชัดเจนว่านี่คือเว็บเพื่อรับเงินช่วยสนับสนุนให้กำลังใจนักกีฬา ความยากของมันก็คือว่ามันไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนทำแต่เป็นสื่อทั้งสื่อหลักสื่อรอง หนังสือพิมพ์ที่เราเชื่อถือ หนังสือพิมพ์ที่เราดูว่าเป็นกลาง ทุกคนเอาเรื่องเดียวมาเล่าหมดเลย ทั้งที่ มันไม่ใช่ full truth หรือข้อเท็จจริงทั้งหมด แต่เป็นแค่ half truth คือเอาความจริงมาส่วนหนึ่งแล้วมาผสมสีเข้าไป แล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นนี่จะไม่ใช่เรื่องสุดท้าย เดี๋ยวต่อไปในชีวิตเราจะเจอกับเรื่อง half truth แบบนี้อีกเยอะมาก
อาจารย์ยังแนะนำวิธีรับมือและป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของ half-truth
ในโลกยุคปัจจุบันนะครับ ทุกอย่างที่เรารับรู้มา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พ่อแม่ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่แชร์มาทางไลน์สิ่งที่เราเห็นได้ในโลกของโซเชียลมีเดียสิ่งที่เรามองเห็นจากตัว Twitter Hashtag หรือว่าใน Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันมาจากไหน ใครเป็นคนโพสต์ ใครเป็นคนคอมเมนต์ คนไลค์ คนแชร์ แล้วก็ต้องไปต่อว่าในทั้งหมดที่เป็นเนื้อความที่เราได้ดูเนี่ยมันมาจากเว็บนี้ มันมาจากแหล่งข่าวนี้ มันมาจากอะไรที่คนที่ให้ข้อมูลนั้นมาเริ่มต้นเนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่ แล้วในการที่เขาให้ข้อมูลมา มีแหล่งข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันตรงกันปะ เขาทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไร แล้วเราจะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ว่าเราจะทำอะไรกับสิ่งที่เป็น half-truth ที่ได้รับเข้ามา
Half-truth หรือความจริงครึ่งเดียว เป็นเรื่องที่มีในอินเทอร์เน็ตมานานแล้ว และในปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้น ก็ยิ่งทวีคูณ ระบาดหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งข้อมูลเหล่านี้ก็มีเนื้อหาที่แนบเนียน ถ้าไม่ตรวจสอบให้ดีก็อาจจะหลงเชื่อได้ง่ายๆ ดังนั้นก่อนที่จะแชร์ส่งต่อข้อมูล อย่าลืมเช็คว่าถูกชัวร์ก่อนนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร และมาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์